สวัสดีครับ FC ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆคนและสบายดีครับ พ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาว มาพบมาพ้อกันนะครับกับผมกรกาฬสินธุ์นะครับมาเจอกันวันนี้นะครับที่เพจ อ.กรพลังเลขนำโชคสุดท้ายของ รัฐบาลนะครับเดี๋ยวจะมา เทียบเคียงนะครับหลังจากให้ชุดเต็ม ชุดใบฟ้าและ งวดนี้นะครับมันมีหวยธกส.ด้วยนะครับ มาดูกันเป็นตัวไหนอย่างไรนะเข้ามาแล้วนะครับก็ ทักทายกันนิดนึงพี่น้องนะครับ ภาพชัดเสียงชัดเช่นเคยนะครับช่วยแจ้งผลการ รับชมรับฟังโดยการพิมพ์1นะครับภาพไม่มีเสียงขาดหายพิมพ์0นะครับเพื่อการสื่อสารของเรา จะเข้าใจตรงกันนะครับจะไม่มีปัญหานะครับจะได้หา สาเหตุกันถูกต้องนะครับนะ สวัสดีครับสู่คุณสุรัชนานะครับคุณแมน ถ่ายอยู่ครับ คุณธานิตคุณสุเทพนะครับ คุณสอนรินทร์คุณประเทืองนะครับพี่เอียดคุณจิราคุณรัชดาอยู่กทม คุณสุพีนะครับ คุณชวีวันนะครับคุณบุญแปลงคุณนันทนายายติ๋มนะ ชัดเจนนะชัดเจนดีนะครับอยู่แถวไหนเนาะ สรุปแล้วพิมพ์หนึ่งอากลากก็แสดงว่าชัดเจนเนาะ พิมพ์หนึ่งทั้งสองตัวคือเลข11เนี่ยแสดงว่ายังไงเนาะ <laughs> สรุปชัดเจนกันนะครับ คนอาจจะไม่สะดวกเนาะเป็นเวลาบ่ายโมงอาจจะทำงานใครไม่สะดวกก็แชร์ไปยัง หน้าเฟซตัวเองนะครับเพื่อมารอดูย้อนหลัง อื่นเนาะก็ขอบคุณเด้อทุกคนที่ร่วมทำบุญกับอาจารย์ในการสร้างศาลาการเปรียญโดยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ KSS Plus ก็ดีนะครับตอนนี้มีโปร ปีใหม่เนี้ยนะครับก็ ซื้อ ครั้งเดียวได้ของไป5อย่าง5ชิ้นนะโดยเซรั่ม นะครับ2ขวดครีม กันแดด2กระปุกและสบู่ทับทิมแดงแก้หน้าใสอันนี้เกี่ยวกับใบหน้านะครับตามโปรนี้ จากราคา 1,000 กว่าบาทเหลืออยู่750 บาทคือโปรนี้พี่น้องนะ นี่หน้าใสหน้าเนียนกระชับหน้าใสเรียบเนียนกระชับนะครับนะตามนี้เลยนะ สบู่ทับทิมแดงเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ ฟอกหน้าหน้าใสหน้าสะขาวหน้าเนียนเหมือน เจ้าของเหมือนคนใช้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ รีบจับจองนะเป็นเจ้าของด่วนนะครับ นะได้ทำบุญด้วยนะครับโดยการ สร้างศาลานะครับการเปลี่ยนกับอาจารย์เด้อพี่น้องนะซึ่งกำหนดการนะจะวางศิลาฤกษ์ นะครับวางศิลาฤกษ์ใน วัน พฤหัสที่ 27 กุมภาพันธ์นี้นะครับ เพราะนั้นก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับทุกคน ทำบุญนำกันนะครับ โดยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ KSS พัด นะครับอะไรก็ได้ นะครับ ได้ทำบุญได้เข้าห้องแนวทางด้วยอันนี้เดี๋ยว เอามาไว้หน้าอกตัวเองนี่แหละนะครับ โดยการสั่งทางไลน์ นะครับไลน์เดียวเด้อได้เข้าห้องแนวทางนะแต่ต้องแจ้งว่า แจ้งแอดมินว่าต้องการเข้าห้องแนวทางของอาจารย์ นะครับเข้าไปในไลน์ของเราเพิ่มเพื่อนด้วย ID ไลน์แล้วก็ นะ พิมพ์แอปนะครับตามนี้เลยแล้วก็ KSS และที่สำคัญมีขีดกลางนะครับแล้วก็ขีดกลางก่อนแล้วก็พิมพ์นะครับตามนี้แหละ PLUS นะครับอ่านว่า plus นะ KSS plus นะครับ นะมันมีหลายอย่างหลายโปรนะชุดแก้ฝ้านะเซรั่มฝ้าครีมฝ้า จากราคา พันกว่าก็นะ ลดให้ 50% ก็เหลือ500กว่าอันนี้ก็ได้ทำบุญ นะครับ ทุกอย่างนะทุกคนก็จะเห็นเนาะเมื่อกี้ก็ อาจารย์ก็ถวายองค์พระแก้วมรกต นะครับในราคา 59,000 นะครับให้กับทางวัดนะ เดี๋ยวรูปอยู่ไหนล่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึง นี่คือรูป มันอยู่ในเครื่องอีกคนละเครื่องคือรูปนี้แหละ นะครับที่ ถวายกับทางวัดไปนะเรียบร้อยแล้วก็เสาเอกนะครับก็ 50,000 แล้วก็ส่วนต้น ก็เสียบใน ชุดถวายไป ยอด 26,000 กว่าบาท และก็ กฐิน นะครับโอ้หลายอยู่พี่น้องแล้วก็จาก พี่น้องนะครับให้การสนับสนุนและร่วมทำบุญ นะครับเพราะนั้นก็ นะทำ นะเกิดครั้งเดียวพี่น้องหยอดกระปุกบุญนะเพื่อส่งเพื่อเสริมให้ตัวเอง นะให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ให้เงินไหลนองทองไหลมาให้มีโชคมีลาภนะประมาณนี้ ใช้ดีมากก็ใช้ดีบอกต่อเด้อ นะครับ มันเป็นครีมกันแดดมันเป็นส่วนรองพื้น เขาให้เกลี่ยเกลี่ยเมียพี่น้องแล้วสินวลบ่แม่นท่า ขาวออกหลอกเลยเพราะเป็นผสมรองพื้นป้องกันแสง UV ป้องกันแดดให้หน้ากระจ่างใส นะก่อนจะใช้เนี่ยก็คือต้องใส่เซรั่มก่อน หยดเซรั่ม นะครับเซรั่ม ถึงมันก็จะทำให้ หน้าของเราเนี่ยมันจะใสเป็นหน้าผิวกระจกมันก็รัดตัวบอกยังไงคือมันกระชับขึ้นมาเนี่ยหน้าจะไม่เหี่ยว นะครับสัก 1-2 นาทีมันหน้าเราออกจะแห้งแล้วค่อยมา แตะแตะแตะเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย นะเหมือนหน้าอาจารย์เห็นไหม คนมีอายุก็ไม่บ่งบอกคน หรอกนะครับว่าคุณเป็นมีอายุ มีแต่เขาเรียกน้องๆนั่นแหละ <laughs> นะครับอายุ ปีใหม่นี้ปี68แล้วนี่อายุ58ปีแล้ว ถ้าไม่บอกก็ไม่มีใครรู้เลยนี่นะมีแต่ว่า30กว่า20กว่าพอแล้ว <laughs> ธกส.หอดใส่ละ ชิมใช้ดีมากค่ะอาจารย์นะคุณนงยาวขอบคุณครับ อันนี้เอาไปใส่เบิ้งพี่น้องนะหน้าใส นะบางคนก็มีแต่ ถ้าไม่ดีเนาะเพิ่นคงบ่มาซื้อซ้ำซื้อซ้ำซ้ำซ้ำมีแต่ลูกค้าเก่าๆบางคนไปใหม่ คนก็ไม่เปิดใจอันนี้ก็บ่ได้ว่าดอกพี่น้อง <laughs> ไอ้คนบางทีบางครั้งเพิ่นก็อยากทำบุญ เพิ่นบ่นึกบ่ฝันดอกว่าเอาไปใส่แล้วหน้ามันสีขาวบางคนเป็นฝ้าหน้าดำ นะก็เลยเอามาซื้อ นะครับนะซื้ออ่ะ ก็เฮาก็บ่ได้ใส่พรีเซนเตอร์หยังนั่นขายของมันเอง นะ ก็ตะของนี่แหละนะครับเพราะนั่นก็ มันขายของมันบ่ต้องคิดหยังยากเนาะ ได้เก็บสะสมได้ก็ไปเฮ็ดบุญเท่านั้นเฮาบ่ได้หวังผลกำไรอีหยังดอกเนาะ นะเงินทองมันเป็นของนอกกายนะครับ เนี่ย เราก็ไม่รู้จะไปตอนไหนได้พี่น้อง ธกส.นะครับงวดนี้นะ ให้แบบจังสี่เลย นะครับวิ่งรุ่น2นะอยู่ที่2หาง นะครับ021และ022ชอบ21และ22นะครับธกส.งวดนี้ ก็ที่แล้วนะอาจารย์หาข้อมูลไม่เจอนะอาจารย์น่าจะให้4ไม่รู้มันออกอะไร49หรืออะไรเนี่ย สมุดหาย ย้ายของนะ มาอยู่ออฟฟิศก็ เพราะมันออกเดือนละครั้งนะพี่น้อง หาอะไร ก็เลยจะมาอ่านก็หาไม่เจอ ในผล อันนี้คือธกส.อาจเห็นไหมเอ่ยแคปไม่แคปก็แชร์ไปนะเฟซ นะต่อไปรัฐบาลนะรัฐบาลคงจะรู้เนาะ เมื่อวาน เอาบ่นอบอกบ่นอ เมื่อวานนะครับเดินทางไปที่วัดไผ่พัฒนา นะครับ อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเพราะว่าเป็นวันโกนวันนี้เป็นวันพระนะมีโอกาสไปสักการะขอพรหลวงปู่ นะครับขอโชคลาภเพื่อได้มีเงินมาสร้างศาลา นะครับ ใครอยากได้มั้งนะเนี่ย เมื่อกี้ให้ใครอยากได้เลขธูปไหมเนี่ยหรือจะรอลงหน้าเฟซดีไหมเนาะ เอาลงหน้าเฟซเนาะให้อาจารย์ลงคลิปใครจะอยากรู้ก่อนเนาะนี่ ใครอยากเห็นมั่ง พิมพ์มาเดี๋ยวขอดูอีกนิดนึงเอาเสียงมติส่วนใหญ่ เพราะยังไม่ได้ให้ที่ไหนได้พี่น้องกับตัวเองก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่อยู่หน้าวัด นะซื้อแต่ลอตเตอรี่อยู่หน้าวัดเนี่ย นั่นเป็นเลขที่ซื้อง่ายมาก แต่มันเป็นเลขวิ่งเดียวพี่น้อง <laughs> เว้าจังสี่ก็เพิ่งไหมซื้อมาแต่วัดได้ดิ นี่มาแต่วัดเพิ่นหลวงปู่ ชุดใหญ่ไม่มี แต่มีชุด2ใบ แต่ชุด2ใบดอกพี่น้องอากลาก มันจะชูเลขทูบอย่างเดียวได้นี่ เลขของอาจารย์ก็ให้ไปแล้วก็ซื้อตามตัวนั้นอ้าวอยากเห็นใช่ไหม อาจารย์จะไม่บอกด้วยว่ามองเห็นเป็นเลขอะไรยังไงก็พิมพ์เอาเนาะ เลขธูปเด้อพี่น้องนะครับนะ ตั้งจิตอธิษฐานเอานะครับขอให้มีโชคมีลาภจาก ปู่นะครับเพื่อได้ มีเงินมาสร้างบุญ กุศลร่วมกันสร้างศาลากับอาจารย์เด้อ นะครับเอาเป็นเด็กนี่ไหมพี่น้องว่าจังใดเห็นเป็นเลขอย่างกับพิมพ์เอาเด้อ นะพิมพ์ มันเห็นเหมือนกันไหมเอาพิมพ์ เห็นแล้วพิมพ์เอาเด้อ ใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์สิทุกคน จะได้ดูว่า มองเป็นตัวเดียวกันไหม แสดงยังไม่เห็นบางคนก็อยากเห็นเลขธูปค่ะอยู่ พิมพ์นะครับ พิมพ์นะครับทุกคนพิมพ์ คุณประเสริฐพิมพ์มาแล้ว ใครจะเห็นเหมือนคุณประเสริฐสรุป คุณสายฝน คุณสุรัชนาสรุปเห็นเหมือนกันเนาะ คุณสมหมายก็เห็นเป็นตัวเหมือนกัน มันสื่อไงเนาะพี่น้อง นะครับนะประมาณนี้แหละ นะที่เหมือน เป็นเลขไหลเลขที่วิ่งดีไหลดีลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง เลขซื้อว่าเปลืองตังค์มีอยู่2หางเท่านั้นแหละ นะ พิจารณาเอาเนาะนะโชคลาภแต่ก่อนจะซื้อทุกทีทุกครั้งก็ตั้งจิตอธิษฐานซื้อเอา นะก่อนจะซื้อขอให้มีโชคมีลาภเด้อ นะครับ บุญกุศลหนุนนำส่งนะให้หลวงปู่ ช่วย ให้มีโชคมีลาภเอา นะครับเอาตามนี้เด้อนะครับ อันนี้คือ ไป ทำบุญนะครับที่วัดไผ่พัฒนาเมื่อวาน ปกติตัววิ่งนะครับ คือตัวเด่นเนี่ยคือตัวนี้นะ ไลฟ์สดครั้งที่แล้วอาจารย์บอกว่า ฟันไปที่ตัวไหนนะ <laughs> ทุกคน นะเด่น5และ4อาจารย์ฟันไปนะให้น้ำหนักไปที่ตัวไหน นะ อาจารย์ฟันไปที่ตัวไหน อ่ะเดี๋ยวให้ชุดเต็ม พอบอกไปแล้วครั้งก่อนว่าให้ฟันไปที่ตัวไหนอ่ะดูเต็ม นะครับนี่เด่น4มี3หาง เด่น5ก็มี3หาง นะครับแต่4เนี่ยอาจารย์ไล่จาก45เป็นถึง49นะเพราะอาจารย์ฟันไปที่4นะครับงวดนี้ เราก็เลยจับผูกมัดกันกับ45ด้วย นะไล่จาก45จนถึง49ในซื้อลอตเตอรี่ นะครับมันมีความเป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่าง ในขณะเดียวกันนะ5ไม่ใช่ว่ามันเป็นไปไม่ได้มันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แต่นะเอาความชัวร์สูตรของมันที่มันมาหลัก10เมื่อกี้เท่านั้นเองเพราะสูตรของ5เมื่อกี้มันมาหลักหน่วย นะเป็น1มันมาอยู่ที่51ก็เลยเอาสูตรที่มันเป็นหลัก10ไหมจังบ่ได้กลับ นะครับอันนี้ประมาณนี้เพราะนั้นอาจารย์ให้น้ำหนักอยู่ที่หลัก4ลูดวิ่ง นะครับ ฟัง ปากเอานะครับ นะเห็นกันหมดแล้วเนาะนะครับเพราะฉะนั้นก็ ลอง เอาไปหาซื้อลอตเตอรี่เบิ้งเด้อ ทั้งเลขธูปนะครับทั้งเลขสูตร นะครับแต่บุญมีวาสนาส่ง อาจจะมีโชคมีลาภนะ ทำบุญร่วมกันโอเคประมาณนี้นะครับส่วนวันที่17หวยออกค่อยมา ว่ากันอีกมาลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับ นะประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับขอให้ทุกคน โชคดีนะครับแล้วเจอกันนะครับ ในวันพุธนะครับโชคดีสวัสดีครับ